สอนวาด Charmmykitty จาก Sanrio by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดส่วนหัวก่อนค่ะ ก่อนอื่นขีดเส้นโค้ง แล้วก็ขีดออกมาคล้ายๆรูปจานบินค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเติมดวงตาสองข้างแบบนี้ค่ะ แล้วก็จมูก ไม่ต้องเติมปากนะคะ จากนั้นวาดหูขึ้นไปค่ะ สองข้างนะคะ แล้วก็ส่วนนี้จะวาดโบค่ะ ตัวเจ้า Charmmykitty นี่ก็คือแมวเปอร์เซียสีขาวนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงของคิตตี้ เนี่ยค่ะ ก็แต่งตัวน่ารักน่ารักนะคะ มีโบติดตรงนี้ จากนั้นตรงหูเราจะวาดให้เห็นเส้นขนชัดเจนนะคะ เพราะว่าแมวเปอร์เซียนี้จะค่อนข้างขนเยอะๆนะคะ นุ่มๆปุยๆ มาตกแต่งโบกันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีระบายระบายอยู่ข้างๆโบนะคะ เขียนเป็นเส้นโค้งอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นใส่แววตาไว้นะคะ จะได้ไม่ต้องถมดำตรงแววตานะคะ ทีนี้มาทำเส้นขนตรงกรอบหน้าค่ะ ขีดล่างลงมาเป็นอกนะคะ แล้วก็ขีดหลังโค้งมาแบบนี้ค่ะ ทีนี้ตรงนี้จะใส่ขาหน้านะคะ ขีดมาค่อนข้างใหญ่ๆนะคะ อย่าเล็กไป แล้วก็มีขนนิดๆตรงอกนะคะ ให้วาดเส้นขนออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีขาโผล่ออกมานิดๆ ตรงนี้จะซ่อนขาไว้นะคะ ดังนั้นจะเขียนม้วนเข้ามาแบบนี้ค่ะ โอเค แล้วก็มีหางโผล่นิดๆนะคะ จากนั้นจะวาดสร้อยคอนะคะ ที่จะมีลูกกุญแจห้อยไว้นะคะ เป็นจี้ใส่รายละเอียดเล็กน้อยนะคะ สำหรับลูกกุญแจ โอเค จากนั้นเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมได้ค่ะ หรือจะใช้เป็นดินสอไม้สีดำหรืออุปกรณ์อื่นๆที่เราถนัดค่ะ ก็ตัดตามเส้นที่เราร่างไว้ได้เลย ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ เราจะถมดำที่ตาก่อนแยกย้ายไประบายสีได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Charmmy Kitty ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะ